โดดีดง ไม่มีใครตอบข้อดีเลยไม่มีใครพูดข้อดีดังๆนะ <laughs> ข้อนี้ทุกคนต้องตอบให้ถูกนะ
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลยแอบสนใจให้
อันนี้คือสุดยอดของ online learning มัน กดปุ๊บผมกดให้ดูเลยก็ได้สังเกตมันจะเป็นแบบฝังตัวก็คือเราทำแบบนี้ได้เป็นวิดีโอฝังเข้ามามันก็จะคล้ายๆกับพวก edX อะไรพวกนี้มันก็จะมีแบบนี้เหมือนกันนะครับ
สวัสดีครับคลิปนี้
ก็กดดูวิดีโอได้ซึ่งจริงๆวิดีโอนี้มันอยู่บน YouTube
แต่ถ้าเรา
แล้วเราแค่เอาลิงก์มาแปะเท่านั้นเองกดเต็มจอก็ได้ อาจจะกดดูวิดีโออีกอันนึงนะครับอันนี้เป็นแบบ pop out ลองคลิกดูมันก็คือเหมือนเป็น pop up โผล่ขึ้นมานะ
เราจะอบรมออนไลน์กันด้วยเว็บไซต์
โอ้ตายแล้วเสียง นะโผล่ขึ้นมาอย่างนี้ซึ่งจริงๆมันก็คือวิดีโอบน YouTube เหมือนกัน ก่อนที่จะไป quiz นะอย่าเพิ่งแอบกด quiz นะตอนนี้ quiz มันจะโผล่ขึ้นมาแล้วแต่อย่าเพิ่งกดนะครับ ผมจะโชว์ให้ดูว่าผมจะตรวจการบ้านยังไงนะครับ อันนี้คือสุดยอดของ online learning มัน โดดีดง โดดีดงนะครับโดดีดงเอาไป100คะแนนเลยนะครับอันนี้บอกว่า คราวนี้ ผมขี้เกียจพิมพ์ละมือเมื่อยนะครับสำหรับ ท่านนักศึกษาเมตตานี่นะครับผมจะแบบนี้ครับ โอ้โหยอดเยี่ยมมากเลยเพลงเนี้ยฮิตที่ญี่ปุ่นด้วยรู้ไหมเอาไป100คะแนนเต็มเลยครับ attach recording save and show next เห็นไหมพอจะได้ไอเดียไหมครับมันแบบสามารถตรวจงานแล้วก็ส่งคะแนนกลับได้แล้วก็ส่ง feedback ได้แบบนี้เลย quiz นี้เป็นตัวอย่างของ quiz ที่จะใช้ทบทวนการเรียนรู้ของนักเรียนข้อแรกนะครับ LMS ย่อมาจากอะไร ไม่มีใครตอบข้อดีเลยไม่มีใครพูดข้อดีดังๆนะ <laughs> Love Mock สุดๆนะ โอ้ยน้อยใจโอเคนะลองกดเช็คนะครับ จะเห็นว่ามันมีสิ่งที่เรียกว่า feedback สำหรับแต่ละข้อโผล่ขึ้นมาให้ซึ่งผู้สอนนะใส่เข้าไป อันนี้คือสุดยอดของ online learning มันเป็นสิ่งที่ถ้าเกิดเราสอนแบบผ่านข้อสอบกระดาษอ่ะมันทำอย่างนี้ได้ยากมากใช่ไหมที่จะมานั่งเขียนพูดง่ายเขียนชมเขียนด่านักเรียนทีละคนทีละคนตามข้อที่เขาตอบอ่ะแต่ใน Moodle เนี่ยมันทำได้ง่ายมากเลยนะครับอันนี้ข้อ7สนุกสุดๆอ่ะข้อนี้ทุกคนต้องตอบให้ถูกนะ
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลยแอบสนใจให้นิดนิด
อันนี้เขาเรียกว่า drag and drop text นะครับมันมี drag and drop image ด้วยนะแล้วก็กดเช็คปุ๊บมันก็จะบอกว่าทำถูกหรือทำผิด เจ๋งไหมล่ะเราสามารถให้นักเรียนเนี่ยทำหลายครั้งได้ submit หลายครั้งก็ได้ submit 2ครั้งเท่านั้นก็ได้ submit ไม่จำกัดจำนวนครั้งก็ได้ submit ได้ครั้งเดียวก็ได้ถ้าเป็นแบบ final exam นะครับ จบแล้วอ้าวหมดแล้วเหรอมันไม่มีอะไรอีกหน่อยเหรอคำตอบก็คือจริงๆมันมีแอบซ่อนอยู่ มันมีสิ่งที่เรียกว่าท่านอยากใช้เวลาที่เหลือกับหัวข้อใดมากกว่ากันมันมีให้แบบซ่อนไว้ได้แล้วผมก็บอกว่าผมกดโชว์ มันก็จะมีหัวข้อใหม่โผล่ขึ้นมาเห็นปะ ช่วยกันกดมาโหวตหน่อยครับ ผมก็จะเห็นว่ามีใครโหวตข้อไหนกันมาบ้าง อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการใช้ในการดำเนินคลาสได้ดีว่าเราอยากจะไปทุ่มเทกับเวลากับหัวข้อต่อไป หรือว่าซาวเสียงนักเรียนว่าชอบอะไรไม่ชอบอะไร common misconception อะไรพวกนี้ก็สามารถเช็คได้ แต่ก่อนอื่น สิ่งที่เราจะทำคือเราจะมาทำคอร์สด้วยกันบน Moodle สั้นๆ 1 คอร์สนะ อ่ะเราเริ่มกันเลยครับ